สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What's Happened Cmru โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้มีคำสั่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดทับสองห้าห้าแปด เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อให้การบริหารราชการของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง และวรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ว่าด้วยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ สิบหก วรรคสอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงแต่งตั้งให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาตรี มณีโกศล ผู้ช่วยอธิการบดี เป็นผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกตำแหน่งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงขอแจ้งให้ประชาคมชาวราชภัฏเชียงใหม่ได้รับทราบโดยทั่วกัน สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สาม เก้า ห้า เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened Cmru ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมข่าวสารต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened Cmru ได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ